สวัสดีค่ะ วันนี้น้องข้าวหอมจะมาเล่านิทานที่น้องข้าวหอมแต่งขึ้นมาเองค่ะ นี่ไงค่ะสมุดโคตรใหญ่เลยมาดูกันเลย เรื่องชื่อว่า บ้านของฉัน
โชว์ด้วยดิ
นี่บ้านของฉันยังระบายยังไม่หมดเลย
อ่า โอเค อันนี้เขียนเองเลยนะเขียน
ต้อง ใช่
โอเค เล่าต่อไปเขียน
วัน นี้ฉันไป
เอาลงด้วยมันปิดหน้า อ่า
เล่นที่บ้าน แต่ว่าฉันไม่รู้ว่า ฉันจะไม่ได้อยู่บ้านนี้ นี่ค่ะ
ไหนเขียนถูกเปล่าเอามาดูใกล้ๆหน่อยสิวันนี้ฉันไปเล่นที่บ้านไหนแม่ดูก่อนใกล้ๆก่อนจับดีๆหันมาดีๆ
นี่อันนี้แอบเขียนด้วย อันนี้ออ่างนะ อันนี้ออ่างนะคะ
แต่ว่าฉันไม่รู้ว่าฉันจะไม่ได้ไม่ได้ผิดเลยนี่เด้อไม่ได้ก็สระไอคล้ายๆกันนี่สระไอไม่มาลาย
ค่ะ
ไม่โทไม่แบบนี้ อยู่บ้านอยู่เขียนถูกนะ บ้านนี้ โอเค
เดี๋ยวแกะแป๊บนึง
ไม่ต้องแก้ เดี๋ยวค่อยแก้อ่านหน้าต่อไป
นี่แบบนี้ นี่คือบ้าน
โอเค
อันนี้คือฉันนะคะ
อือฮึ
นี่เด็กผู้หญิง เด็กผู้หญิงต้องเรียกว่าฉันนะ
โอ้ยอะไรนี่ โอ้ยน้อง มาต่อไปค่ะ
ฉันเก็บของของฉัน ใส่กระเป๋า ขึ้นรถ พ่อบอกว่า ขับพ่อ ของฉันขับรถ ออกมาจากบ้าน ออกจากหมู่บ้าน นี่ค่ะ นี่คือรถนะคะ
ไหนนะเอาตัวอักษรหาเรื่องสิฉันเก็บของของฉัน ทำไมของฉันแบบนี้นะ ของฉังอะไรนี่
ชอ
ฉันฉออะนอ ฉันใส่กระเป๋า เป๋าหางยาวเบ้าปอปลา ขึ้นรถพ่อของฉัน เอายังไม่จบ
โอ้โอ้
ขับรถออกมาจากบ้าน ออกจากหมู่บ้าน เอาต่อไป
แม่มันก็ไม่ได้ยินเสียงมันเลย พ่อ พ่อบอกว่า
เหรอคะเอารีโมทไหมแม่
จะ ย้ายบ้านฉันไม่สบายใจ คุณแม่
เอารีโมทมา
บอกว่า ใจ เย็นนะลูกจ๋า ไม่เป็นไร เรา
ป้าตากัน
จะมีบ้าน
อันงานนี้ ไป
ที่ดี
อ่านให้นึกฟังหน่อย
นี่ค่ะ นี่คือฉันนะ
นิทานฟังไม่รู้เรื่องเลยแม่บอกว่าจะย้ายบ้าน
หนีบไก่ป้า น้องตะเลดูแดงแดง
ฉันไม่สบายใจ แม่บอกว่า
แม่ตะเลตุ่ม
ใช่เนี่ยเอาแซมบัสมาทาให้แม่หน่อยลูก
ได้แม่แม่แม่ตากาน้องด้วยนะตา
อืมนะ
ตาดาว นี่ยังไงดาว ฉันไป
ทาให้แม่
ถึงบ้านใหม่ มี สนามเด็กเล่น ฉัน ชอบมากมากฉัน ลง จากโรลงรออุอันนี้รออยอลอง ลงใช่ไหม
เอาเขียนเอง ไหน ฉันเลยลูกบอกอะลอลิง
อ๋อ ฉันเลยลงจากรถ ฉันมีอะฉันมี ชีวิตที่ดีขึ้น นี่ค่ะ
อือฮึขึ้นเลยอะสระอึสิลูก ขออึขึ้นบน
อ
ขออูนอขุน
ู
ขุนไม่โทคุ้น
ขึ้น
สระอึ ขออึ
นอ
นอ
นถึงไม่
ขืนขืนไม่ขืนขืนไม่โทขึ้น ครับ
ยังระบายสียังไม่หมดแล้วก็ต้องไปแก้ด้วย
อืม
มาแล้ว
ก็ผมเอาทาให้แม่ทาให้แม่ โอ้ย คนบางคนกันเนาะ
จะเป็นยา.